สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ซีอยู่หน้าบรรยากาศของงาน WWDC 2017 นะคะ งานใหญ่กลางปีของ Apple ที่จะเรียกชาว Developer ทั่วโลก มาเพื่อดูว่าปีนี้มี coding อะไรของเขาที่น่าสนใจนะคะ วันนี้ไม่ใช่วันจัดงานนะคะ แต่เป็นวันรับบัตรเข้างานนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ดูคึกคักมากกว่าเมื่อวาน เพราะเมื่อวานเงียบมากเลย แต่ว่าก็ยังไม่เห็นมีคิวอะไรมาต่อนะ ทราบว่าจากปีที่แล้วเนี่ยปกติสักประมาณตี 5ก็จะเริ่มมาต่อกันในวันพรุ่งนี้คงจะได้เห็นนะคะ เพราะว่าซีก็คงจะต้องตื่นเช้ามาต่อแถวกับเขาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในปีนี้มีสื่อมวลชนจากทั่วโลกเยอะ เยอะกว่าปกติด้วย ด้านหลังนี้ก็เมื่อกี้เนียนๆเข้าไปเขาไม่ให้เข้าค่ะ เขาบอกว่าเป็นสื่อก็วันพรุ่งนี้อยู่ดี8โมง อยากไปเก็บภาพมากค่ะ ได้ยินว่าปีนี้ก็มีคนไทยที่เป็น engineer หลายคนมาเข้างานแบบ จ่ายตังค่าตั๋วเหมือนกัน โดยเบ็ดเสร็จแล้วค่าตั๋วน่าจะประมาณ เกือบ 50,000ปะ เกือบ 50,000 บาทนะคะ
มาดูข่าววงในกันสักหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทีมงาน Daily Gizmo.tv ได้อัปเดตข่าวล่าสุดนะคะ เพราะว่าเป็นวงในจาก Foxconn เป็นข่าวหลุดออกมาว่าจะมี iPhone 8 จะมีลำโพง Siri จะมี iMac รุ่นใหม่ หรือว่ามันจะเป็น iPad ซึ่งเก็งๆกันไว้ว่านอกจากการอัปเดตระบบปฏิบัติการใหม่ในหลายๆ อุปกรณ์แล้วอาจจะมีแลบๆมาว่ามี device หรือเครื่องตัวใหม่ ไม่ iPad ก็ iPhone ไม่ iPhone ก็ต้องมี Mac ละนะอ่ะลองไปอ่านกันดูเองแล้วกันนะคะ ทีนี้ซิก็เลยไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์ WWDC วันก่อนการจัดงานก็น่าจะเป็นดึกๆมากๆของทุกคนในไทยตอนนี้ค่ะ
คอนเซปต์ในปีนี้เนี่ยก็จะดูเป็นแนวโซเชียลเน็ตเวิร์กนิดนึงนะคะ เรามาดูว่าวันพรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ หรือเปล่านะคะ เสื้อ staff สีแดงเชียวนี่ไง มีคนไทยด้วยจากโอมิเซ
สวัสดีฮะ
เฮ้ย ขอสัมหน่อย สัมแก้เซ็ง
สามแกเซ็งเลย
น้องแบงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับยินดี
เรียกพี่แบงค์แล้วกันเนาะ
ยินดีที่ได้เจอครับพี่แบงค์เหรอ
เป็น engineer เหรอคะ
ใช่ครับเป็น developer
ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็
โอมิเซรายเดียว
ทำโอมิเซครับอยู่ที่โอมิเซทำ mobile app กับ SDK
พรุ่งนี้คาดหวังอะไรบ้าง
พวกนี้คาดหวังอะไรบ้าง พยายามไม่คาดหวังครับจะได้เซอร์ไพรส์
ได้เสื้อยังเนี้ยลงทะเบียนยังคะ
<laughs> ได้แล้วครับเรียบร้อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์ของที่ระลึกหน่อย
นี่ฮะ
อย่างงี้วันนี้ก็ต้องซื้อบัตรเข้างานมาดิ
ใช่ครับ
เท่าไหร่อ่ะ50,000กว่าจริงปะ
56,000ใช่ 55,900ราคาเมืองไทย
แสดงว่าเสื้อตัวนี้คือ50,000
55,900
แค่เนี้ยอ๋อ Levi's เหรอของ Levi's
ปีนี้ดีแล้วนะครับ
นี่คือดีวะ ดีดีแล้ว
ใช่ปีที่แล้วแย่กว่านี้
ความพึงพอใจเป็นไงคะ
ก็ดูดีครับดูดี
เป็นเสื้อที่ราคาแพงทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นของที่ระลึกในการแลกเข้างานนะคะ
ครับผม
ถ้าเป็นงาน Google ก็จะออกแนวแบบเสื้อยืดนิดนึง
อ๋อ
นี่เป็นแบบแนวแจ็คเก็ตนะคะ
อันนี้เป็นแจ็คเก็ต นะครับเพราะว่าแถวนี้มันหนาวครับ หน้าร้อนก็ยังหนาวเขาก็เลยบอกว่าเผื่อเหมือนเคยได้ยินว่าเขาบอกว่าให้แจ็คเก็ตเพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าหนาวเขาก็บอกว่าไม่มีเสื้อหนาวมาใส่
จริงเหรอ
ก็เลยแบบให้ไปเลยแจ็คเก็ตเผื่อไว้
โอมีเสมาคนเดียวเลยเหรอ
ครับ
แล้วมี engineer คนอื่นอีกปะ
มีครับมีหลายคนเลยครับที่เป็น developer
ถึง10ไหม
เกินครับเกิน
เฮ้ยเกินเลยเหรอของจากคนไทยนะ บินมาจากเมืองไทยเลย
หมายถึง อ๋อมานี่ไม่มีเลยครับมีผมคนเดียว
โอ้
หมายถึงที่ว่าทำงานอยู่
โอเคโอเคสู้ๆเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าจะมีอะไรเจ๋งๆกันบ้างนะคะ เย้เกาะติดวันพรุ่งนี้ค่ะ
ปิดท้ายอีกนิดนึงในคลิปนี้ด้วยการไปส่องเว็บไซต์เขาก่อนการจัดงาน WWDC 2017 ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขึ้นมาถึงก็จะเห็นว่าหน้าตางานนี้พยายามจะใส่ความ art เข้าไปนะคะ เชื่อมโยงกับพฤติกรรมมนุษย์ตามคอนเซ็ปต์งานในปีนี้ก็เลยดูหน้าตารูปเขาเหมือนกับแนวโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ถ้าเข้าไปดูตารางงานนะคะ ก็จะมีมุกฝรั่งเต็มไปหมดเลยนะคะว่ายังไม่เปิดเผยว่าจะมี การบรรยายหรือสัมมนาในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ก็เลย we are about ก็เป็น we are about อะไรอย่างเงี้ยมุกฝรั่งอะค่ะ well let you know อะไรอย่างเงี้ย <laughs> well ก็ใช้คำว่า well แบบประมาณอะไรเงี้ยก็เป็นมุกฝรั่งอะค่ะ ก็เก๋ๆอะค่ะ แต่ดูมี session เยอะมากเหมือนกัน คือครั้งนี้เนี่ยเป็น WWDC ครั้งแรกที่ซีมีโอกาสได้มาร่วมกันก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น ส่วนข่าวลือนะคะที่ซีพยายามจะสืบทราบก็พวกเว็บฝรั่งก็ Mac Rumor นะคะ เว็บต่างชาติก็มีการคาดการณ์นะคะ ว่าจะมี iOS 11 macOS 10.13 มี new version watchOS tvOS แล้วก็มี iPad Pro 10.5 นิ้วรวมไปถึง Siri Speaker หรือลำโพง Siri ออกมาแข่งกับ Google Home ค่ะ รอดูว่าวันพรุ่งนี้จะประกาศจริงหรือเปล่า
โอเค ตาดา